ขณะที่วันนี้ที่วัดนาป่าพงอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะคุณอุรชัยสอนแก้วไปสังเกตบรรยากาศภายในวัดไม่พบเจ้าอาวาสไม่พบบุคลากรที่จะตอบคำถามได้และเมื่อสอบถามจากหลายๆคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับวัดก็รู้สึกประหลาดใจนะคะที่มีข้อร้องเรียนนี้เกิดขึ้นค่ะ
สว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก
บทบรรยายธรรมเทศนาภายในวัดนาป่าพงจังหวัดปทุมธานี
พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก
ขับกล่อมผู้ปฏิบัติธรรมผ่านเครื่องขยายเสียงที่ติดตั้งกระจายอยู่ทั่ววัด
พรหมโลก ไม่มี พร้อมทั้งสมณะ ถึงแม้ในโลกันตริกะนรกอันโล่งโถง ไม่มี
แม้ไม่ใช่วันหยุดราชการแต่ยังพบผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนหนึ่งภายในวัด ที่นี่สงบเงียบและไม่มีสัญลักษณ์ใดที่แสดงให้เห็นว่าได้รับรู้ถึงการร้องเรียนของกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า
พรหมโลก ไม่มีสัตว์ที่ถึงที่นั้น
พุทธพจน์จากพระไตรปิฎกและกลุ่มพุทธบริษัทสภาเพื่อรักษาพระธรรมวินัย โดยเฉพาะผู้ประสานงานภายในวัดที่แสดงสีหน้าประหลาดใจทันทีที่ทีมข่าวแสดงตัวเพื่อขอพบพระคึกฤทธิ์โสติพโลเจ้าอาวาสเพื่อให้พื้นที่ได้ชี้แจงข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้น
บริเวณศาลานี้คือศาลาฟังเทศน์นะครับ ท่านเจ้าอาวาสมักจะใช้เทศนาลูกศิษย์โดยเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่จะมีลูกศิษย์มามากเป็นพิเศษ ผู้ที่มาจะได้รับแจกบทสวดมนต์และแผ่นซีดีฟังเทศน์ฟังธรรมนี้นะครับ แต่น่าเสียดายที่ผมมาวันนี้ไม่พบกับท่านเจ้าอาวาสเพราะว่าท่านติดภารกิจที่ต่างจังหวัดทำให้ไม่มีใครสามารถชี้แจงได้ว่า ข้อกล่าวหาที่ถูกกล่าวหาในวันนี้มีข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างไรครับ
ผู้ศรัทธาเดินทางมาภายในวัดเป็นระยะ บริเวณธรรมาสน์ในศาลาฟังธรรมวันนี้มีพระลูกวัดปฏิบัติหน้าที่พบปะเทศนา ใกล้กันมีตู้ที่เก็บหนังสือที่ตั้งชื่อว่าพุทธวจนะสันหนังสือระบุหมายเลข1ถึง33นี่คือชุดหนังสือที่อยู่ในประเด็นร้องเรียนวันนี้เช่นกัน การแสดงออกของผู้ศรัทธาอาจชัดเจนว่าศรัทธาในแนวทางพุทธศาสนาของวัดนาป่าพงไม่น้อยเป็นการแสดงออกคล้ายกับผู้อาศัยอยู่รอบวัด ที่คำพูดแฝงด้วยความเลื่อมใสและไม่เห็นด้วยกับข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้น
แนวการสอนของท่านเนี่ยท่านบอกว่าเป็นธรรมะจากโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า คือก็จะทำให้คนเนี่ยมองรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่มันไม่อะไร แต่ท่านก็สามารถอธิบายได้ตอบได้ทุกอย่างทุกกรณี ถ้ามีข้อสงสัยอะไรท่านสามารถเคลียร์ได้หมดเลย ซึ่งผมเองก็เคยฟังธรรมของท่านครั้งหนึ่งที่ท่านไปแสดงธรรมให้เราได้ฟังแล้วก็ท่านนี้ความรู้แตกฉานจริง รู้จริง แล้วก็รู้สึกว่าคำร้องเรียนนี้เท่าที่เคยได้ยินมาก็คือว่ามีการว่าไปร้องอะไรทั้งมหาเถรสมาคมอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ท่านก็สามารถเคลียร์ปัญหาได้หมด
ใครถามมาท่านก็ตอบได้ ครับผมท่านตอบในหลักธรรมของท่านนะเพราะท่าน เขานับถือท่านนับถือศีลแค่150ข้อตามพระพุทธเจ้านะ ครับผมแต่วัดอื่นที่มาโจมตีแล้วเขานับถือศีล227ข้อ เขาจะมาโจมตีเรื่องศีลธรรมเรื่องอะไรการสั่งสอนอะไรเงี้ย
ทีมข่าวติดต่อไวยาวัจกรของวัดนาป่าพงได้รับคำตอบว่าเจ้าอาวาสจะชี้แจงผ่านผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเท่านั้นและปฏิเสธพูดคุยหรือชี้แจงผ่านสื่อมวลชน
ไปสัพพาอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็จะได้เดินตามได้อย่างถูกต้อง
พระคึกฤทธิ์โสติพโลเกิดวันที่
เห็นไหม
18 มกราคม 2506 เมื่ออายุ
คือ
12 ปีได้บวชที่วัดหนองป่าพงมีพระโพธิญาณเถระหรือหลวงพ่อชาสุภัทโทเป็นเจ้าอาวาส ก่อนจะมีเหตุให้เดินทางไปย่านคลอง10จังหวัดปทุมธานี
ก็คือ อาตมายืนยันในข้อมูลถ้าคนได้ทราบ
และก่อตั้งวัดนาป่าพงในปี 2545 วัดนาป่าพงมีฐานะเป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพงเรื่อยมาจนพระราชภาวนาวิกรมเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงตัดสินใจให้วัดนาป่าพงออกจากฐานะวัดสาขาตามระเบียบวาระการประชุมที่ระบุข้อกล่าวหาว่าพระคึกฤทธิ์ได้กระทำสังฆกรรมทางพระวินัยสวดพระปาติโมกข์เพียง
อาตมายืนยันข้อมูล นะ
150 ข้อ อุรชัยสอนแก้วไทย PBS รายงาน